ถ้าขอได้นะครับ อยากขอความกรุณาให้ฟังวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ นึกภาพตัวเราเองครับ ที่ไปออกกำลังกายทุกวันครับ แล้วกล้ามเนื้อของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น จากนั้นครับ นึกภาพที่วันนี้นะครับ นับจากนี้ญาติมาทดลองสนใจใส่ใจอะไรบางอย่างนะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่เราสนใจใส่ใจก็จะเราจะเรียนรู้เราจะมีอะไรมากขึ้นกับเรื่องนั้น สนใจใส่ใจไปเตะฟุตบอลทุกวันนะครับ เราก็จะเก่งฟุตบอลมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่จะเพิ่มขึ้น ก็คือความสามารถและทักษะในการสนใจใส่ใจ นึกภาพต่อครับ การที่เราไปสนใจใส่ใจไม่ใช่แค่ได้คิด แต่เราสนใจใส่ใจที่จะเกิดการได้คิด คิดอะไรออก นึกอะไรขึ้นมาได้นะครับ จากนั้นเราลองไปสนใจใส่ใจได้ทำด้วย จากการที่ได้คิดและได้ทำพร้อมความสนใจใส่ใจที่เพิ่มขึ้น เราจะไปเจอคำตอบอะไรบางอย่าง การที่เราได้แต่คิดอย่างเดียว วันหนึ่งความมั่นใจของเราจะลดลงนะครับ การที่เราไปได้คิดและได้ทำร่วมกันความมั่นใจร่วมกันก็จะดียิ่งขึ้น จากนั้นครับ การที่เราไปได้คิดได้ทำอะไรบ่อยๆ เราจะเกิดการเรียนรู้เกิดความสามารถขึ้นมามากมาย แต่ผมเจาะไปที่การเรียนรู้ครับ การที่เรามีการเรียนรู้ มีการจัดระเบียบการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ การแตกหน่อแตกกอการเรียนรู้ นี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ การที่เราจัดระเบียบ แล้วเกิดการแตกหน่อแตกกอการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มาตามลำดับ มันคือการลงทุนระยะยาวของชีวิต แต่มันก็ไม่นานมากเกินไปนะครับ แล้วรวบยอดการเรียนรู้นั้นๆ เพื่อมาทำอ่ะ เพื่อมาลองทำนะครับ เราจะได้ทำได้ เราทำบ่อยๆ มันจะเกิดการตกผลึกครับ สิ่งที่อยากให้เติมเข้าไปอีกก็คือ ลองใส่ใจตรวจสอบเจตนาของตนเองครับ ใครที่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ เราไปกลั่นกรองเจตนาของเราให้ดี มุ่งมั่นที่จะทำในแบบดีๆ ไม่ร้ายไม่เสียกับคนอื่น ทุกท่านครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ ผมเคยดูรายการทีวี มีผู้หญิงอ่ะคนหนึ่งครับ ตัดพ้อกล่าวโทษแฟนที่ทิ้งไปเป็นสามีด้วยนะครับ ทิ้งไป แล้วเธอก็มากินอาหารที่แบบกินน้ำอัดลม กินอาหารที่เป็นฟาสต์ฟู้ดนะครับ จนอ้วนจนออกจากห้องตนเองไม่ได้ เทียบกับคนที่ฝืนพาตนเองไปวิ่งไปออกกำลังกายแบบดีๆทุกวัน จนติดนะครับ จนมีสุขภาพที่ดีนะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ สูตรง่ายๆแบบนี้นะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมดีใจที่ได้บอกแนวทางนี้กับญาติ การที่ญาติไปลองนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าญาติจะสัมผัสทางสว่าง และคำตอบที่ยอดเยี่ยมได้ทีละนิด แต่มันไม่ใช่แค่มาลองตามแนวทางนี้เท่านั้น ผมได้ออกแบบครับ จากวิดีโอชุดที่ ห้าสิบ นี้นะครับ ญาติสามารถเข้าไปดูใน YouTube เลื่อนไปดูที่รายละเอียดเพิ่มเติม ไปดู playlist รางวัลชีวิต ญาติสามารถไปดูต่อในวิดีโอที่ ห้าสิบเอ็ด ผมเชื่อมั่นครับว่าถ้าญาติไปดูถึงวิดีโอชุดที่ ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า อีก สี่ถึงห้า วิดีโอเองนะครับ ญาติจะเจอคำตอบที่ใช่ที่ยอดเยี่ยมได้ไปสัมผัสนะครับแล้วเลือกไปต่อได้เองแต่มันต้องทำการบ้านหนักหน่อยนะนะครับก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ญาตินะครับ ถ้าขอได้อีกนะครับอยากจะให้ญาตินะครับได้กรุณาบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดนึกภาพที่เราไปเจอญาติชาวไทย แล้ว เราไปเจอญาติชาวไทยที่เป็นคนนะครับเป็นคนที่สัมผัสทางสว่างที่วันนี้สว่างยิ่งขึ้น ได้ไปเจอญาติชาวไทยที่มีคำตอบที่ใช่ของชีวิตที่ใช่ที่ดีและยอดเยี่ยมยิ่งยิ่งขึ้น สำหรับผมมันคือรางวัลชีวิตครับก็ ผมก็ขอให้เห็นใจผมด้วยที่บอกต่อวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดในทุกๆวันผมบอกบ่อยๆตลอดจนกลายเป็นนิสัย ผมก็คาดหวังว่าจะมีญาติครับทยอยมาบอกต่อบ่อยๆตลอด คือบอกแค่แค่วันเดียววันแรกหรือไม่บอกเลยเนี่ยมันก็ผ่านไปครับแต่การที่เราไปสนใจใส่ใจเข้าไปดู YouTube เข้าไปดู playlist แล้วไปลองต่ออีก สี่ห้า วิดีโอแล้วมาลองบอกต่อบ่อยๆตลอดเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยครับแล้วนิสัยแบบนี้ครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับ เปิดโอกาสให้ญาติชาวไทยได้มา ลองพิสูจน์ แนวทางวิธีการง่ายๆซึ่งเป็นแนวทางเริ่มต้นประมาณนี้แล้วญาติไปลองรวบยอดจัดระเบียบตกผลึกการเรียนรู้ด้วยตนเอง ไปทีละขั้นตอนทีละชุดนะครับอาจจะเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมก็ได้ จะพัฒนาอะไรให้เริ่มที่การพัฒนาคนครับครอบครัวของเราครับสังคมของเราประเทศไทยของเราครับ เริ่มต้นที่การพัฒนาคนนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนทุกท่านครับนึกภาพที่ญาติทั่วไทยได้ทยอยครับทยอยมาลองพัฒนาการเรียนรู้แบบที่ชัดเจนไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับแล้วญาติชาวไทยทยอยดีขึ้นได้เองนึกภาพต่อมาครับเป็นภาพที่ ญาติชาวไทยเนี่ยสามารถมาร่วมทำงานร่วมกันได้เป็นทีมที่ดีครับ แล้วทยอยมาคลอดสิ่งดีๆคลอดสิ่งดีๆคืออะไรครับเรามีรูปแบบการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีเรามีอาหารการกินดีๆเรามีสินค้าดีๆครับ นึกภาพมีประเทศที่สามารถพัฒนาสินค้าแล้วมีคนไทยเนี่ยนำมาขาย แต่นึกภาพที่ ในอีกมุมหนึ่งที่คนต่างชาตินะครับมาเห็นสินค้าดีๆของคนไทยแล้วนำไปขายในประเทศของเขานำไปขายทั่วโลกนะครับนึกภาพที่คนไทยสามารถเป็นทีมดีๆแล้วสามารถไปช่วยเหลือญาติคนอื่นกลุ่มอื่นได้อีกนะครับ ทุกท่านครับ การที่ญาติชาวไทยครับ ไปดูวิดีโอนี้นะครับ พวกเราได้ช่วยกันบอกต่อบ่อยๆตลอดจนกลายเป็นนิสัยแล้วจริงๆนะครับ นึกภาพที่ญาติชาวไทยทำแบบนั้นแล้วมีญาติชาวไทยมาทยอยดูวิดีโอตั้งแต่ชุดที่ห้าสิบถึงชุดที่ห้าสิบห้า แล้วไม่ได้ดีขึ้น ผมก็จะกลายเป็นคนขี้โม้ผมอยากให้ญาติครับอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลครับแต่การที่ญาติครับ ญาติชาวไทยได้ทยอยดูตั้งแต่วิดีโอชุดที่ห้าสิบนี้จนถึงชุดที่ห้าสิบห้า แล้วเกิดสิ่งต่างๆดีขึ้นมาจริงๆครับอยากให้มองว่ามันเป็นบุญมันเป็น คล้ายๆกับป่าบุญที่งอกผลบุญขึ้นมาอย่างมากมายในแผ่นดินไทยนะครับก็ฝากครับว่า ฝั่งหนึ่งครับบอกต่อไปเลยครับ อย่าปล่อยให้คนขี้โม้ที่ไม่ดีเนี่ยอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลครับหรือ ถ้ามันดีจริงมันก็เหมือนกับการบอกบุญแปลว่าอะไรครับแปลว่าญาติอาจจะยังไม่ได้ไปดูวิดีโอชุดที่ห้าสิบเอ็ดจนถึงชุดที่ห้าสิบห้าก็สามารถบอกต่อวิดีโอนี้ได้นะครับไม่ว่าจะกรณีใดๆนะครับ บอกต่อจนเป็นนิสัยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคำตอบมันก็ชัดเจนครับจะพัฒนาอะไรให้เริ่มต้นที่การพัฒนาคนจะพัฒนาคนก็ เริ่มต้นที่การพัฒนาการเรียนรู้การเรียนรู้ที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทก็คือการที่ญาติไปสนใจใส่ใจครับไปฝึกการได้คิดได้ทำให้แข็งแกร่งนะครับเหมือนกล้ามเนื้อการเรียนรู้ทั้งหมดสามารถแตกหน่อแตกกอเราสามารถจัดระเบียบรวบยอดนำไปสู่การตกผลึกได้คำตอบมันชัดเจนอยู่ในเนื้ออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับแต่เพื่ออำนวยความสะดวกผมก็เลยทำเป็นวิดีโอชุดต่อๆไปด้วยนะครับก็ จากใจจริงครับ รักญาติจริงๆแล้วความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ แปลกประหลาดอะไรเลยนะครับผมเองก็ เป็นคนที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่มันเผลอมันเผลอมารัก มานานคิดยังไงยังไงก็ได้อะให้ตนเองดีขึ้นให้สังคมไทยดีขึ้นให้ประเทศไทยพัฒนาอย่างยั่งยืนคนไทยไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ต้องมาแตกแยกกันคิดหาช่องทางนะครับก็เลย พบเจอว่าอ๋อเราสามารถพึ่งพาญาติชาวไทยได้ด้วยการที่ญาติชาวไทยเนี่ย หันมา พัฒนาการเรียนรู้แบบสามข้อ สามข้อนี้นะครับแค่นั้นเองครับแล้วบอกเครื่องมือต่างๆอย่างชัดเจนนะครับ เป็นคล้ายๆสนาม ในการให้ญาติเนี่ย ได้มาลองอย่างผมเองนะครับ ลองมาสามสิบปีนะครับเกินสามสิบปีแต่การที่ญาติมาลองตั้งแต่วิดีโอชุดที่ ห้าสิบ จนถึงชุดที่ห้าสิบห้าผมว่าใช้เวลาไม่เกินเดือนนะครับญาติก็จะไปสัมผัสทางสว่าง และคำตอบที่ยอดเยี่ยม ด้วยตัวญาติเองขอบพระคุณจริงครับ